อยากถ่ายวิดีโอสั้นลง Shopee Video แต่คิดไม่ออกว่าจะถ่ายอะไรดี Shopee Clinic อี พี นี้โบมีเทคนิคดีๆมาแชร์ค่ะ ในปัจจุบันเทรนด์การถ่ายวิดีโอสั้นเพื่อรีวิวสินค้ากำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ ซึ่ง Shopee เองก็มีฟีเจอร์ Shopee Video ให้ผู้ขายได้โปรโมทสินค้า และยังสามารถแนบสินค้า พร้อมทั้งแจกส่วนลดให้กับลูกค้าในวิดีโอได้อีกด้วยค่ะ แต่จะทำยังไงให้คอนเทนต์วิดีโอสั้นออกมาน่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคที่โบนำมาฝากกันค่ะ เทคนิคที่ หนึ่ง การแนะนำสินค้า บอกถึงข้อมูลของสินค้าพร้อมทั้งรีวิวการใช้จริง ซึ่งจะช่วยให้ลูกค้ารู้จักสินค้าของเราได้ดีขึ้น และมีแนวโน้มที่อยากจะซื้อสินค้าของเรามากขึ้นค่ะ
ทุกคนวันนี้มีลิปที่ใช้แล้วชอบอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนค่ะ ก็คือลิปลากะนั่นเอง มีสองสีที่จะมาแนะนำก็คือสีที่ขายดีมากๆเบอร์หนึ่งศูนย์สามแล้วก็เบอร์หนึ่งหนึ่งห้าค่ะเดี๋ยววันนี้จะมาทาให้ดูว่าทาแล้วออกมาจะเป็นยังไง
อืม เนื้อดีมาก
สองสีชอบมากอย่าลืมไปตำกันนะคะ
เลื่อนได้นะคะ เหมือนขยับเกียร์เลยค่ะ นุ่มๆ
ทุกคนเคยไหมคะ เวลาที่เราเล่นโทรศัพท์หรือว่าเดินไปไหนเจอลมเจอฝนเจอพายุเนี่ยผมมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาทาลิปมันก็คือติดผมไง ทีนี้ปัญหาเนี้ยจะหมดไป ถ้าคุณมีสินค้าของร้านเรา เพราะว่าเราออกคอลเลกชันใหม่มาค่ะ นั่นก็คือกิฟติดผมรูป rainbow น่ารักแบบนี้สีสันสดใส ติดไปไหนใครก็เห็นติดไปไหนผู้ชายก็ต้องชอบสาธิตให้ดูเลยค่ะ หนึ่งข้างจัดไปอีกข้างหนึ่งแบลกบไม่สนลูกใครเพิ่มความกิ๊บเก๋ได้ขึ้น นั่นก็คือนี่เลย ชอบเนี่ย เออ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดตะกร้าไว้ให้แล้วค่ะ อย่าลืมกดซื้อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใช้โค้ดได้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามอนมีคุกกี้กล่องมานำเสนอเป็นคุกกี้เนยนะถ้าเปิดกล่องออกมาเนี่ยคือกลิ่นแบบ กลิ่นเนยคือหอมมากเลยทุกคน ซึ่งในนี้นะครับก็มีอยู่ ห้า รูปแบบเลยนะถ้าสมมุติว่าบางคนอยากจะกินรูปแบบแบบเรียบๆไม่มีลวดลายอะไรเลยนะครับคุกกี้ butter ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เวลามันอยู่ออฟฟิศมันชอบกินมากแต่ปกติกินคนเดียวเนี่ย ก็ถามว่าหมดไหมหมด แต่ว่าหมดเร็วกว่านั้นเพราะอะไรเพราะที่ออฟฟิศแย่งกันกินแบบสุดๆเลย อันนี้ก็คือกล่องที่ สอง แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากซื้อนะครับ ก็แนะนำเลยให้ไปกดสินค้าที่อยู่ในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
โบขอเสริมนิดนึงนะคะว่าคอนเทนต์วิดีโอเหล่านี้นอกจากจะลงในฟีเจอร์ Shopee Video ได้แล้ว ยังสามารถนำวิดีโอไปใส่ในหน้าสินค้าได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการขายสินค้าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สอง สร้างสีสันและความบันเทิง การสร้างคอนเทนต์ที่อยู่ในกระแสหรือเทรนด์ในปัจจุบัน จะยิ่งได้รับความสนใจจากลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้คาเลนจะมารีวิวอเมริกาโนเย็นครับดี อันนี้คาเลนหาซื้อง่ายมากครับแล้วก็ทำไง อร่อย อันนี้อร่อยจริงๆ ง่ายมาก อันนี้ดี งับจิ๊บ นี่คาเลนเปิดไม่ได้ ได้แล้วครับ อ๋อ จริงๆ อร่อยครับ ซื้อง่ายครับ กดตรงนี้ครับ กดเลย
สาม การเปรียบเทียบสินค้านำสินค้าที่คล้ายกันมาแสดงความแตกต่าง ให้ผู้ซื้อได้เห็นจุดเด่นของสินค้าแต่ละชิ้น และตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเราจะมารีวิวพัดลมสองรุ่นของทางร้านกันนะคะ มีแบบพับได้กับแบบหัวกลมค่ะ ไปดูกันเลย เอาตัวแรกก่อนนะคะ แบบพับได้ ข้อดีของมันเนี่ยก็แน่นอนมันพับได้ แล้วก็ปรับองศาได้นะคะ สามารถปรับระดับตัวพัดลมได้ถึงสามระดับเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เนื่องจากมันพับได้ค่ะ มันสามารถพกพาใส่กระเป๋าได้ไปทุกที่เลยนะคะ ง่ายมากๆ แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยลมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ด้วยความที่มันพับได้มันก็อาจจะหักง่ายเช่นเดียวกันนะคะ ใช้ไปใช้มาอาจจะหักเนาะ น้ำหนักค่อนข้างเบาค่ะ อาจจะดูก้องแก้งนิดหนึ่งนะคะ อีกตัวนึงค่ะ ตัวหัวกลมนะคะ เอาข้อดีที่เห็นได้ชัดเลยนี่เลยนะคะ ลมแรงมากๆเป่าหัวกระจายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างที่เอ้ยดูแข็งแรงทนทานนะคะ เป่าน้ำกระจายเลยด้วยความที่แรงลมมันค่อนข้างแรงนะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ถ้าเกิดใครได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเรื่องเสียหายเลยทีเดียว แต่ข้อเสียของมันค่ะก็คือหัวมันค่อนข้างเล็กนะคะ ไอ้ลมก็เลยไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่ แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักทำให้เราเนี่ยอาจจะเมื่อยได้เวลาที่ถือนะคะ ที่สำคัญมันเสียงดังด้วย อ่ะ ทั้งสองอันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียต่างกัน ชอบอันไหนสามารถคลิกลงที่ตะกร้าของเราแล้วก็สั่งซื้อได้เลยค่ะ
สี่ รวมเคล็ดลับการใช้สินค้า แสดงประโยชน์หรือเคล็ดลับการใช้งานของสินค้าที่ลูกค้าไม่ค่อยรู้ค่ะ
น้ำเกลือนอกจากล้างแผลทำอะไรอีกบ้าง มาดูกัน หนึ่ง ล้างคอนแทคเลนส์ล้างได้อย่างเดียวนะครับ ห้ามแช่เด็ดขาด สอง เช็ดทำความสะอาดหน้า แทน cleansing ได้เลยครับ สาม ล้างจมูก ยิ่งช่วงนี้ฝุ่นเยอะ สามารถล้างได้ทุกวันเลยนะครับ อย่าลืมไปลองทำกันนะ
ห้า การให้ความรู้ ให้ข้อมูลหรือสิ่งที่มีประโยชน์เกี่ยวกับแบรนด์ สินค้า หรือบอกถึงสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับค่ะ
ร้านค้า Shopee มือใหม่อยาก upskill การขายให้ปัง ต้องติดตามช่องทางต่างของเราทั้ง Facebook Page Shopee University Thailand ที่คอยอัปเดตข่าวสารแบบเรียลไทม์ YouTube Shopee University Thailand ที่มีวิดีโอสอนเทคนิคการขาย และวิธีการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ เข้ามาเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา และศูนย์การเรียนรู้ผู้ขายที่เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลที่ผู้ขายควรรู้ กดติดตามก่อนได้เทคนิคไปใช้ก่อน
และนี่ก็คือ ห้า เทคนิคการสร้างคอนเทนต์วิดีโอที่โบนำมาเป็นไอเดียให้กับทางร้านค้าค่ะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะ สำหรับ Shopee Clinic อี พี นี้โบต้องไปแล้ว อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมมาดูกันนะ อี พี นี้โบต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย